ท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมตะวันตกเข้าแทรกซึมวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมเก่าแก่ และอัตลักษณ์ความเป็นไทยก็เลือนหายไปตามกาลเวลา แต่สำหรับประเพณีขึ้นแลแห่นาคหรือการแห่นาคของชาวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ยืนยันถึงวัฒนธรรมเก่าก่อนที่ชนรุ่นหลังสร้างสรรค์อารยธรรมความเป็นชนชาติไทยมานานแต่ครั้งโบราณ ประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาท้องถิ่นอันเป็นรากเหง้าของชนชาวนครไทยยังดำรงสืบสานเรื่อยมาถึงปัจจุบัน
ประเพณีขึ้นเลแห่นาคในวันนี้ มันเป็น นัยยะสำคัญทางสังคม ที่ตอบได้ว่ามันสำคัญอย่างไรมันหาความหมายไม่ได้แต่มันมีความหมายตัวหนึ่งคือความสามัคคี สองเป็นการเรื่องเล่าเรื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าทำไม ขึ้นเลแห่นาคไม่เหมือนที่อื่น และทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะนั้น มันก็จะมี ปัจจัยหลายๆอย่างที่อยู่ในเลแห่นาค
ในอดีตการแห่นาคเพื่อขอขมาญาติผู้ใหญ่และไปอุปสมบทที่วัด นาคจะต้องเดินด้วยเท้าผ่านคันนาเส้นทางทุรกันดารชาวบ้านจึงคิดประดิษฐ์แลหรือคานหามให้นาคนั่งเพื่อความสะดวกสบายโดยมีญาติพี่น้องช่วยกันหาม และด้วยลักษณะนิสัยคนไทยที่รักความสวยงามจึงร่วมกันคิดตกแต่งแลที่ใช้แห่นาคให้สวยงามเป็นพิเศษวัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุธรรมชาติหาได้ง่ายในท้องถิ่น ด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นศิลปะพื้นบ้านการแทงหยวกขึ้นประกอบแลแห่นาคและสืบทอดภูมิปัญญามาหลายชั่วอายุคน
มันก็แสดงถึงพลังความอ่อนโยน นะครับความมีน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะครับความเป็นเอกลักษณ์ของคนนครไทยโดยแท้จริงๆคนนครไทยเขาจะเรียกว่าคนบางอย่างจริงๆแล้วเราก็ได้สามารถเก็บ เรื่องราวต่างๆเนี้ย เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา นะครับว่าเอ๊ะมันทำไมบรรพบุรุษเราทำมาอย่างไร และจะต่อยอดอย่างไร มีการเอาคนรุ่นหลังเข้ามาเรียนวิถีชีวิตการทำแล ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเพื่อเก็บอนุรักษ์ไว้ให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ได้มากที่สุด
ตำบลนครไทยเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มาแต่ครั้งก่อนสมัยสุโขทัย โครงการศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลนครไทย จังหวัดพิษณุโลกจึงได้เกิดขึ้น ด้วยความมุ่งหวังให้มีประเพณีทรงคุณค่าไว้เป็นมรดกของคนนครไทย ผ่านการสนับสนุนจากสสส.เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่ซึ่งแฝงไว้ด้วยคติธรรมสอนใจ อันอาจยากที่จะเห็นในท้องถิ่นอื่น
ที่ว่าทำไมนาคต้องแต่งตัวทำไมต้องใส่ชฎาใส่แว่นนะครับ มันก็มีความหมายเขาอยู่ในตัวคำว่าใส่แว่นนั้น ก็เป็นความหมายที่ว่าพ่อนาคที่บวชนั้น ท่านจะต้องไม่เห็นอะไรสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่อหน้าที่จะไปบวชนะถือว่าต้องปลงได้ส่วนการเขย่าแลหรือขย่มแลสมัยก่อนนั้นจะมีการขย่มพองามแต่เนื่องจากสมัยมันเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไปเพื่อนนาคก็จะเป็นวัยรุ่นนิดนึงก็จะมีการเขย่าแรงขึ้นสาเหตุหลักคือว่าทำยังไงพ่อนาคต้องผ่านปัญหาอุปสรรคให้ได้ คุณก็สมบูรณ์แบบที่เป็นชายไทยที่ได้บวชเรียน
วิถีชีวิตคนนครไทยนับแต่โบราณให้ความสำคัญกับงานบุญงานบวช ประเพณีการแห่นาคในวันนี้จึงคลาคล่ำด้วยคนหลายวัย สะท้อนให้เห็นพลังสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมอันดีงามหล่อหลอมให้ชุมชนมีความสุขจากการร่วมสืบสานอารยธรรมนครไทยให้คงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ